สองพันเจ็ดสองพันแปด
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านพี่มดแดง นี่จิขนตาใหม่ แล้วก็อันนี้กำลังนั่งงมทำเล็บกันอยู่นะคะ
เดี๋ยวใจเย็นเนาะ
ไหนตอมมี่ขอดูเล็บหน่อยค่ะ
อ่าดูเล็บขาก่อนเอาขา
ไหนโชว์ชูเล็บหน่อย ชูเล็บหน่อย โอ้เล็บสวย เล็บสวยจังเลย คิ้วก็สวยน้องไปสักคิ้วสามมิติมาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ร้านไหนคะ
ร้านร้านที่ป้าเตียนไปสักเลยอะ
เออ
ร้านที่ป้าเตือนไปสัก
ร้านมาบุญครอง
ร้านเดียวกัน
คิ้วสามมิติเลยนะ
นี่กำลัง
อ๋อเนี่ย อันนี้ไปไหนแล้วไหน
เขากำลัง
ว่าคิ้วจันเจ้า
เขากำลังไอ้นี่กันอยู่
ไม่ใช่ลายเนี้ยไปไหนเมื่อกี้ หรือไม่มี
ทำเล็บ
เขาพิมพ์ก็มั่วแล้วอะ
ตอนนี้เมืองไทยฮิตมากเลยนะคะ เล็บแบบนี้ฮิตฮิตมากเลย
ดาว
แล้วก็นี่ก็กำลังนั่งเลือก
เดี๋ยวตอนนี้วางไว้นี่ก่อน
นั่งเลือกลายอยู่ว่าจะเอาแบบไหนดี ตอนนี้ขนตาเบอร์อะไรอาจจะหลุด
ทำอะไร
ขนตาเบอร์ S หก
อ๋อมันเป็นลายข้างนอก
น่ารักเปล่า สวย
ทิ้งได้แล้ว
โอเค เดี๋ยวมาใหม่ บ๊ายบาย
เอาพี่ออม